อาสาแจ้งไปตรวจสอบ 4:43 191 รับแจ้งเหตุ 5 ทุ่มครึ่ง แล้วก็ 5:43 เนี่ย ทุกอย่างเคลียร์ชัดเจน แล้วก็ทีมกู้ภัยกำลังช่วยเหลือนะครับ เอาให้มันชัดไปเลยว่าตกลงช้าไหมนะครับ
กลางแม่น้ำเจ้าพระยา สังเกต ห่างจากสะพานพระราม 7มุ่งหน้าท่าน้ำนนท์ประมาณ1 กม.วันตามผู้แจ้ง
เดี๋ยวขอปิดเบอร์โทรผู้แจ้งนะครับ
ธนาคารทราบ2333
2333 คือ 5:33 น.ก็คือ ช้ากว่าที่ ลูกข่ายของลูกตันยูแจ้งไปตรวจสอบเนี่ยประมาณเกือบชั่วโมงเลยนะครับเกือบชั่วโมงเลย นะฮะ ก็คืออาสาร่วมเนี่ยไป เอาเคสมาจากไหนไม่รู้แหละแต่ว่าไปก่อนที่191จะได้รับแจ้งด้วยซ้ำนะครับ ต่อมา ของจังหวัดนนท์ครับ
ศูนย์กู้ชีพพระราม 9ได้ถึงกำลังศูนย์จังหวัดภายในใกล้เคียงท่าเรือ สงคราม 1ผู้พลัดตกจากเรือขอความช่วยเหลือเลข15 6กู้ชีพพระราม 9
พนังเก้าบางกรวยกันที่3
บางกรวยที่ 3
ตอนนี้กำลังนาทีกำลังชุดดำน้ำวัด10กันแล้วครับ
ตามพนักงาน2343
23:43 ก็คือ 5:43 น. 1 ชั่วโมงหลังจากที่อาสาไปตรวจสอบก็คือ ชุดหน้าที่ชุดประดาน้ำทั้งหมดถึงที่เกิดเหตุหมดแล้วเรียบร้อยนะครับแล้วก็ยืนยันว่า อันนี้ท่อนสุดท้ายนะครับยืนยันละว่า
ช่วงนี้คนตกเรือสูญหายไปในน้ำนะพระนั่งเก้า
ท่อนสุดท้ายบอกว่า
บน26
ท่อนสุดท้ายแจ้งว่าสูญหายไปในน้ำนั่นหมายความว่า กู้ภัยไปถึง จนได้รับข้อมูลครบทั้งหมดแล้วภายในเวลา1 ชั่วโมงที่กู้ภัยไปถึงเนี่ย สามารถ ยืนยันได้แล้วว่าคุณแตงโมสูญหายไปในน้ำจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย อาสาแจ้งไปตรวจสอบ สี่ทุ่ม 43 191รับแจ้งเหตุ ห้าทุ่มครึ่ง แล้วก็ ห้าทุ่ม 43เนี่ย ทุกอย่างเคลียร์ชัดเจน แล้วก็ทีมกู้ภัยกำลังช่วยเหลือนะครับ เอาให้มันชัดไปเลยว่าตกลงช้าไหมนะครับ